สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล พบกันทุกวันอังคารอีกเช่นเคยกับสวนศรีนาไม้ผล ในวันนี้คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงมะนาวสายพันธุ์ใหม่ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นสายหยดครับ โดยมะนาวแป้นสายหยดเป็นลูกผสม หลายสายพันธุ์ เช่น มะนาวพวง มะนาวแป้น และแป้นพิจิตร จึงทำให้ลักษณะผลออกมามีข้อดีหลายอย่าง ผลใหญ่ เปลือกบางน้ำเยอะทานโรค สามารถต้านทานโรคแคงเกอร์ได้ดี และยังสามารถติดผลได้ทั้งปี ปีหนึ่งติดผลได้หลายรุ่นครับผม ฝากช่องผมด้วยนะครับ สวนศรีนาไม้ผล ปกติแล้วเราจะลงคลิปทุกวันอังคาร ทางสวนเรายังปลูกไม้ผลยืนต้น อีกไม่ต่ำกว่า 10 ชนิดรวมกัน รวมทั้งยังมีไม้ป่าเศรษฐกิจอีกด้วยครับผม ในปี 2567 นี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีทางสวนเราได้ทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวแล้ว มาถึงคลิปนี้ผมได้ทำคลิปสอนเกษตรลง YouTube มาไม่ต่ำกว่า 100 คลิป โดยคุณสามารถเข้าไปชมคลิปอื่น โดยไปกดที่รูปประจำตัวช่องผม หลังจากนั้นจะนำคุณเข้าสู่หน้าหลัก หน้าหลักแล้วให้คุณไปกดคำว่าวิดีโอ หลังจากนั้นคุณสามารถเข้าไปเลือกคลิป ชมคลิปที่คุณสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับสวนศรีนาไม้ผลครับ